อ้าว ไปหาเสียงอะสิ อ่ะนะคะ ต่อข้อที่7นะคะ เขาบอกว่าป้าติ๋วมีที่ดิน150ตารางวา ซึ่งกรมที่ดินกำหนดราคาประเมินตารางวาละ 4,000 บาท ที่ดินผืนนี้เมื่อคิดตามราคาประเมินจะมีราคาเท่าไหร่ ถ้า1ตารางวา 4,000 2ตารางวาก็ 8,000 3ตารางวาก็เอา 4,000 คูณไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้น150ตารางวาเด็กๆก็เอา150คูณ 4,000 นะคะ 0กี่ตัว0 4ตัวเอามาใส่ อีก0 4ตัวเนาะ15 4ก็60อ่ะก็จะได้ว่า เป็นราคา 600,000 บาทแบบนี้นะคะ แล้วก็ หน้าถัดไปเนี่ยเป็นเรื่องของการแสดงวิธีทำซึ่งเป็นประโยคสัญลักษณ์เนาะอ่ะมาดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1ก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้45ผลขายมะม่วงไป2/3ของจำนวนมะม่วงทั้งหมดก็ขายมะม่วงน้ำดอกไม้ไปกี่ผลเพราะฉะนั้นดูจากโจทย์นะคะขายมะม่วงไป2/3เด็กๆก็ได้เป็น2/3ของคือเครื่องหมายคูณคูณมะม่วงทั้งหมดคือ45ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น2/3คูณ45 2/3คูณ15เด็กๆก็เขียนเป็นวิธีทำอย่างนี้นะคะก็บรรทัดแรกก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้45ผล ขายมะม่วงไป2/3ของทั้งหมดวิธีคิดก็คือก็จะขายมะม่วงน้ำดอกไม้ไป2/3คูณ45ใช้การตัดทอนนะคะเอาแม่3ตัดได้3 1 3 35เป็น45เหลือ2คูณ15ก็ได้เป็น30ผล ข้อ2ป้าแก้วแบ่งที่ดิน 6,000 ตารางวาเป็นที่สำหรับ ปลูกข้าวพืชไร่และผักสวนครัวคิดเป็น7/10นะคะ คิดเป็น7/10ของที่ดินทั้งหมดส่วนที่เหลือขุดเป็นสระน้ำ บริเวณที่ขุดสระน้ำเป็นกี่ตารางวาถ้าเด็กๆดูนะคะ ถ้าครูเขียนเป็นแผนภาพให้นะเด็กๆ วิธีการคิด นะคะ เด็กๆก็ต้องเอาที่ดินทั้งหมดนะคะลบด้วยที่ดินที่ปลูกเป็นพืชผักนะคะก็จะแบ่งที่ดินเป็นสองส่วนอันนี้สีแดงตรงนี้คือ ที่ดินของป้าแก้วเนาะป้าแก้ว มีที่ดิน 6,000 ตารางวา แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่ครูแรงเงาก็คือส่วนที่ ปลูก เพาะปลูกเนาะ ตรงนี้เพาะปลูก สีขาวๆตรงนี้ก็คือขุดสระนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเอาที่ดินทั้งหมดที่มีก็คือ 6,000 ลบ7ส่วน10ของที่ดินทั้งหมดก็คือส่วนที่ปลูกผัก ก็จะเหลือเป็นที่ดินที่ขุดสระน้ำ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น 6,000 ลบ 6,000 คูณ7ส่วน10นี่เห็นไหม เป็นที่ดินที่ขุดสระเนี่ยจะต้องเท่ากับที่ดินทั้งหมดลบที่ดินที่ปลูกผัก ที่ดินทั้งหมดเขาให้มาก็คือ 6,000 แต่ที่ดินที่ปลูกผักเขาให้มาว่ามันคือ7ส่วน10ของทั้งหมด7ส่วน10ของทั้งหมดก็คือ7ส่วน10คูณด้วย 6,000 นะคะ วิธีทำคุณครูก็จะได้เขียนตามโจทย์ที่เขากำหนดมาให้เลยป้าแก้วแบ่งที่ดิน 6,000 ตารางวา เพาะปลูก7ส่วน10ของที่ดินทั้งหมด แสดงว่าเพาะปลูกไป7ส่วน10คูณ 6,000 คิดออกมาแล้วในการตัดทอนเราได้ 4,200 ตารางวา เพราะฉะนั้นขุดสระก็ต้องเอา 6,000 ลบ 4,200 เหลือ 1,800 ตารางวานะคะ มาดูข้อที่3ข้อที่3โจทย์บอกว่ากล้องซื้อเสื้อ1ตัวราคา480กางเกง1ตัวราคาเป็น4ส่วน5ของราคาเสื้อคุณครูบอกแล้วของคือคูณราคาเสื้อคือ480เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์หนูจะต้องเอาราคาเสื้อบวกกับราคากางเกงเสื้อคือ480กางเกงก็คือในวงเล็บนะคะ4ส่วน5คูณ480ก็จะได้เป็น กางเกง480เสื้อ480เนาะแล้วก็กางเกงเป็น4ส่วน5ของราคาเสื้อ กางเกงก็จะได้เป็น4ส่วน5คูณ480ที่ออกมาได้384อ้าว480บวกกับ384ข้อ3นะ480บวกกับ384ก็จะได้คำตอบก็คือ864นะคะ ทีนี้มาดูของสัปดาห์นี้กันบ้างสัปดาห์นี้ก็จะไม่ยากนะคะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบบัญญัติไตรยางค์นะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติคุณครูนิวรรณบอกว่า เดี๋ยวนี้ครูลบก่อนเนาะอันนี้สอนมิดไว้ เด็กๆจะได้ที่ดูใน YouTube จะได้เข้าใจนะคะ อธิบายให้ฟังสักสองข้อ สมมติครูบอกว่านักเรียนเนี่ยซื้อขนม5ห่อ20 บาท ซื้อขนม5ห่อ20 บาทแล้วขนม1ห่อกี่บาท5ห่อ20 1ห่อกี่บาทลูก เดี๋ยวคุณครูลองเขียนตรงนี้ก่อนนะ ใส่ดีกว่า การเทียบ บัญญัติ ไตรยางค์ สมมติครูบอกว่าครูซื้อขนมเนี่ยขนม1ห่อขนมครูน่าเกลียดมากเลย2ห่อ อ่ะ3ห่อ4ห่อ ซื้อขนม4ห่อเนี่ย20 บาท นี่นะคะ ซื้อ ขนม4ห่อ20 บาท แล้วถ้าขนม1ห่อ ถ้าเด็กๆคิดแบบวิธีการง่ายๆ1ห่อก็ห่อละเท่าไหร่ลูก ห่อละ5 5 5 5 5ห่อ4ห่อก็20 บาทเนาะห่อละ5เพราะฉะนั้นขนม1ห่อก็จะราคาเด็กๆก็ต้องเอา20ไปหาร4ก็จะได้ว่าขนม1ห่อเนี่ยราคา5 บาทเพราะฉะนั้นการเทียบจาก1เนี่ย จากสิ่งที่กำหนดให้โจทย์กำหนดให้ซื้อเยอะๆแล้วคิดเป็นราคารวมแล้วเราคิดมาเป็น1นะคะ1ห่อ1ชิ้น1อัน เราก็จะได้ราคาต่อ1หน่วยมานะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จะไม่ยากนะคะอย่างเช่นข้อที่1เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังสัก2ข้อ โจทย์บอกว่า น้ำซอสปรุงรส7 ลิตรบรรจุขวดให้มีปริมาณเท่ากันได้14ขวดน้ำซอสปรุงรส1ลิตรจะบรรจุ ได้กี่ขวดนะคะเพราะฉะนั้นบรรทัดแรกเวลาที่เด็กๆเขียนก็จะได้ว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนนะน้ำซอส ปรุงรส7 ลิตร บรรจุขวด ให้ มีปริมาณ เท่ากัน ได้14ขวด น้ำซอส ปรุงรส1ลิตร ก็จะบรรจุ ขวดได้เด็กๆก็ต้องเอาตรงนี้14มาหารด้วย7อ่ะ ก็เท่ากับ14ส่วน7ก็คือ2ขวดอ่ะทีนี้เรามาดูสีเปรียบเทียบสีจริงไหม1ลิตร2ขวด อันนี้สีเขียวครูเปรียบเทียบนะ2ลิตร ก็4ขวด3ลิตร ก็6ขวด4ลิตร 8 ขวด 5 ลิตร 10 ขวด 6 ลิตร ก็เท่าไหร่ลูก12 ขวด 7 ลิตร ก็14 ขวดเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบแบบนี้ได้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวอีกสักข้อหนึ่ง อ่ะ ข้อ 9ดูนะไม่เหมือนกันไม่ใช่ข้อ 9 ข้อ 3วันดีซื้อสมุด9เล่มราคาเล่มละ25 บาทวันดีต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ข้อนี้ต้องเอาไปทำอะไร1เล่ม9เล่ม9เล่มราคาเล่มละ ถ้า1เล่ม1เล่ม25 บาท9เล่มก็25บวกกัน9ครั้งก็ต้องเอาไปคูณใช่ไหมอ่ะ วันดี ซื้อสมุด1เล่ม ราคา25 บาท25 บาทค่ะแต่วันดี ซื้อ สมุด ทั้งหมด9เล่ม เพราะฉะนั้นต้อง จ่าย เงิน ก็เป็น25คูณ9 9 5 45ใส่5ทด4 9 2 18 19 20 21 22 225 บาท แบบนี้ เพราะฉะนั้นโจทย์แต่ละข้อ เด็กๆก็ต้องไปพิจารณาว่ามันต้อง คูณหรือหารนะคะต้องคูณหรือหารนะคะ อ่ะ ที่เหลือคุณครูให้ทำนะคะหน้าไหนมั่งเนี่ย เดี๋ยวคุณครูโพสต์กันบ้านให้ นะคะ อ่ะ ต่อมา ตอนที่2นะคะเขาให้เติมคำตอบ ก็ไม่ต้องแสดงวิธีทำเหมือนไอ้10ข้อตะกี้นะคะก็แค่เติมคำตอบนี่ไงกันบ้านคณิตหน้า8หน้า5ถึงหน้า8นะ มาดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าต้อยซื้อข้าวสาร6ถุงถุงละเท่าๆกันได้ข้าวสารทั้งหมด90กิโลกรัมข้าวสารหนักถุงละกี่กิโลกรัม6ถุงได้ทั้งหมด90เพราะฉะนั้น1ถุง1ถุงก็คือหน่วยย่อยออกมาใช่ไหมก็ต้องเอาเป็น90หาร6ถูกไหมลูก ใช่ไหมคะอ้าวทั้งหมด90หาร6จะได้ตอน1ถุง ได้1ครั้งเหลือเศษ3ก็ถุงละ15กิโลกรัม โอเคเพราะฉะนั้นสวัสดีค่ะอัดคลิปอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น เด็กๆไปดูตัวอย่างที่ครูอธิบายและทำกันบ้านสร้างอัลบั้มในไลน์มาส่งนะคะ เดี๋ยวใครไม่เข้าใจสามารถถามได้ นะคะถามได้นอกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่โรงเรียนเนาะใครที่ยังไม่มาที่โรงเรียนก็ออนไลน์ไปก่อนนะคะบ๊ายบายตั้งใจทำกันบ้านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย